สวัสดีค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ มีเพื่อนซะงั้นน้องตาลได้เพื่อนแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้พ่อหนาวนะคะ ก็เลยหยุดเล่นนะคะ อ่า หยุดนะเด็กๆเขาน่ารักกันนะคะ ไปแล้วค่ะมุกตาลมีเพื่อนแล้วนะคะ เนี่ย
น้องโบ เก่งมากน้องโบเก่งมาก
อืม เพื่อน มีเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดฝนตกนะคะ แล้วก็หยุดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ตกไม่นานนะคะ <coughs> นั่งนี้นั่งนี้ เนี่ย <laughs> เฮ้ย หักกระดอก โอ้โห โอ้
น้องโบ ขึ้นบันได
อืม เนี่ยลุงตา เดี๋ยวจะไปหาซื้อชุดว่ายน้ำให้น้องนะคะนะคะ เพราะชุดว่ายน้ำที่นี่มันตัวใหญ่นะคะ น้องใส่ไม่ได้เนาะนะคะ เวลามาเล่นน้ำจะได้มีชุดนะคะ เอ้า เล่นไม่นานก็ได้เพื่อนแล้วค่ะ ตอนนี้มีเพื่อนแล้วค่ะนะคะ อ่า <laughs> มุกตา
มันเลิกได้นางไอ้อนันต์
อืม <coughs> อืม
กิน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 
ว้าว
ถือเป็นไงให้
คุณอ่ะ เล่นแปลกๆนะ อ้วนน่ะ จะเด็ดนะคะ โดนให้ไกลปูนนะ โดนให้ไกลปูนนี่นะ เออนั่นแหละ ถ้าโดนไม่เลยปูนนี่ก้นแรกเลยนะ เริ่มแร่แล้วค่ะเริ่มแร่แล้วค่ะแร่เพราะน้ำ
ชิมกระดาษได้อยู่
โมเมนเหล่เพราะมันหนาวไหมเริ่มเหล่มันปาก
ผมยังหนาวเนาะ
ปากก็แหล่แล้ว โหดเนาะ น้องนั่นแหละ น้องอ่ะดูตัวเองด้วย
หนาวไหม
ให้ลงถูกรูอย่าลงผิดรูมุกตานี่ชอบ ชอบลงผิดรู เป็นไหม ว้าว
เป็นหวัดเลยวะ ตากินขนมไหม พี่คะ ตากินขนมไหมลูก
อ๋อชนกันลูก หนูดูก่อนสิเพื่อนอยู่ข้างล่างอยู่เพิ่งลงมา
ตากินขนมไหม
ไปซื้อรถไปซื้อรถ คุณพ่อก็ได้เออ มีปิดจมูกด้วยมีปิดจมูกด้วย น่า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 ไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไปเด้อ อย่าอย่าไปเกินนี่เด้อ ตาแอกนะ เอ๊ะอะไรตาแอก เรียกเพื่อนด้วย เนี่ย อืม นะมีไอละ เด็กโตจะเล่นอยู่ทางโน้นนะคะส่วนเด็กเล็กๆเขาเล่นด้านนี้เนาะน้ำมันจะตื้นนะคะ ค่ะนะคะ ว้าว เสบียงมาแล้ว เสบียงพ่อนะคะไม่ใช่เสบียงลูก กินอย่างเดียวค่ะ นาพาแวะกินเลยเนี่ยอย่าไปไกลเด้อ จ๋า มากินนี่มากินเร็วๆกินก่อน ฮะ พักกันเถอะ ย่า เนี่ย เอา พักเลยเนาะ มักน้ำเนาะ ปีหมูมักน้ำ น่าน่าเดินดีๆเดินดีๆ อันหนึ่งสอง สาม เออ อ่าเยี่ยม โอ้โหยังน่ะ <laughs> จะมุดน้ำป่ะจะดำน้ำ อืม สุดยอด เด็กโตมันก็เล่นสนุกกันเนาะ หนึ่งสอง สาม อืม
นี่มาเอาบอลเนี่ยไปเล่นเนี่ย
สนุกมาก เออ สนุกคักเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ